เข้าไปที่ลิงก์ที่ส่งให้ทุกวันนะคะ ลิงก์ที่ส่งให้ทุกวันก็คือตรงนี้ตรงที่มีลูกศรตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ กดตรงนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ เข้าร่วมนะคะ นี่เข้าร่วมตรงนี้นะคะ แสดงกลุ่ม ก็กดที่แสดงกลุ่ม เข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำคือตรงนี้เลย จะเห็นตรงนี้ ถ้าไม่กดตรงนี้มันจะมีเสียงคนเข้ากลุ่มตืดตืดตืดอยู่ตลอดเวลา เราต้องมากดตรงนี้ก่อนมันรำคาญ กดปุ๊บ กดตรงนี้นะคะ กดให้มันเป็นสีดำหลังจากนั้นเราก็คืออันนี้คือปิดการแจ้งเตือนค่ะ เวลาใครเข้าใครออกเราก็จะได้ไม่ต้องได้ยินเสียง เพราะว่ามันคนมันเยอะหลายร้อยคน มันมีคนเข้าคนออกตลอดเวลา มันจะทำให้เรารำคาญค่ะ เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับอาจจะย้อนกลับปุ่มนี้ หรือจะเป็นย้อนกลับปุ่มนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มข้างล่างสุดเลยนะคะ เนี่ยข้างล่างสุดตรงนี้นะ ที่ลูกศรย้อนกลับเห็นไหมคะแล้วก็กดเข้าร่วม เข้าร่วมตรงนี้ถ้าเห็นสีเขียวแบบนี้คือเข้าร่วมประชุมนะคะ จำไว้นะคะ นี่คือเข้าร่วมประชุมนะคะ อันนี้คือเข้าร่วมกลุ่มที่เข้ามาแล้วคือเข้าร่วมกลุ่ม แต่ตอนนี้เราจะเข้าห้องประชุม สิ่งแรกที่กดเข้าไป พอกดเข้าร่วมปุ๊บ สิ่งแรกที่จะต้องทำคือ มองมาข้างล่างด้านซ้าย ล่างสุดเลยนะคะ ด้านซ้ายจะเห็นเป็นรูปไมค์เรากดที่รูปไมค์ก่อนเลยนะคะ พอกดมนกดเข้ากลุ่มมนจะพูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเสียงที่มนอธิบายมันจะเข้าไปในห้องประชุม เดี๋ยวมนจะทำให้ดูนะคะ กดเข้าร่วมนะคะ สิ่งแรกที่เข้ามาก็คือปิดไมค์กดเลยนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ใส่หูฟังก็ต้องกดที่รูปลำโพงตามนี้เมื่อเสร็จแล้วออกจากห้องประชุมนี่เลย บางคนออกจากห้องประชุมไม่เป็น เสร็จประชุมเสร็จก็ออกจากห้องประชุมค่ะ กดไปที่นี่เลย กดออกนะคะ นี่ค่ะ กดปุ่มนี้ออกจากห้องประชุม